มันไม่เชิงทะเลาะนะตอนนี้ แต่ที่ผ่านมา 17 ปี
นี่ตอนนี้น้ำเริ่มจะเดือด เดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมใส่แล้วก็เอาพวกกระดูกหมูไอ้กระดูกไก่แล้วก็หมูสามชั้น ใส่เพื่อต้ม ตุ๋นไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักทีหลัง ต้มจับฉ่าย เราก็ใส่กระดูกไก่บ้างเนื้อไก่บ้างใส่รวมๆกันเลยปนกันไปค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ได้เตรียมผักไว้แล้ว หลังจากที่เราต้มน้ำเดือด เดี๋ยวเราก็จะเอาผักใส่เข้าไป เราก็จะเอาผักที่มันแข็งๆใส่เข้าไปก่อน ก็เป็นหัวไชเท้า แล้วก็แครอทค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำการถ่ายหม้อ เพราะว่าหม้อมันเล็กเกิน โอเค นี่ตอนนี้เราก็ใส่ผักทุกอย่างลงไปแล้วค่ะ นี่หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วจับฉ่าย เราก็จะตักแบ่งไปบ้านของญาติ ไปให้อาคนแก่